สวัสดีครับผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธี แก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับของตัว Mototec รุ่น เอ็ม ที นะครับ คิว ดี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ไอวิธีการนี้จะใช้ได้ในรุ่น เอ็ม ที คิว ดี ศูนย์ หนึ่ง นะครับแล้วก็ คิว ดี ศูนย์ หนึ่ง Plus นะฮะรวมถึงรุ่น เอ็ม ที พี ศูนย์ หนึ่ง ด้วยซึ่งก็ง่ายๆเลยจะเป็นรุ่นที่ขาจับตรงนี้มันจะเป็นแบบรุ่น handbar อย่างนี้ นะครับ แบบนี้นะฮะสำหรับท่านที่ใช้อยู่รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะครับหลังจากขายมาประมาณ สามถึงสี่ พันตัวนะครับ มีลูกค้านะครับ feedback มาเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนมากจะเป็นเรื่องอ่าปัญหาที่ตัวคอตัวนี้นะครับซึ่งโอเคเรากำลังจะ ดิวกับโรงงานนะครับเพื่อให้เขามีการปรับแก้ยังไงก็ตามแต่ในขณะนี้นะครับเบื้องต้นนะ มันมีวิธีการ ปัญหาเนี่ยจะเจออยู่สองอย่างนะครับรวมถึงวิธีการแก้ไขนะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูด้านนี้ก่อน อันนี้นะครับ อันนี้คือ วิธีการติดตั้งบนบาร์แบบปกติที่ติดตั้งกันนะครับปัญหาแรกที่พบเจอมาคือหลายๆท่านบอกว่าเวลาขี่ๆไปเนี่ยแล้วคอมันจะตกลงมาอย่างนี้เวลาตกหลุมนะครับก็คือ ก็คือเวลาเราขี่เราติดตั้งไว้ตำแหน่งอย่างนี้ใช่ไหม อ่าขอถอยนิดหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมฮะเพื่อเราจะนั่งขี่ตรงนู้นแล้วก็มองทางนี้นะทีนี้พอมันตกหลุมนะครับด้วยความที่โทรศัพท์เครื่องใหญ่บ้างนะครับหรือว่าไขไม่แน่นบ้างหรืออะไรก็ตามแต่นะ ปัญหามันจะมีปัญหาที่แบบตึ้ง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 แล้วมันก็จะเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับมันไม่ได้ถึงกับพับแอบลงไปอย่างนี้นะฮะแต่ว่าโอเคมันจะมีบ้างแหละเวลาตกหลุมแรงๆนะครับมันก็จะเลื่อนลงมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดซึ่งก็โอเคมันจะสร้างความรำคาญให้กับผู้ใช้นะครับวิธีติดตั้งนะครับจริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้ววิธีติดตั้งแนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ แทนที่เราจะติดตั้งตรงนี้นะครับแล้วให้บอลมันเป็น center นะครับแบบนี้มันจะโยกได้ขึ้นลงนะครับซึ่งต้องบอกว่าในตามความเป็นจริงอ่ะมันไม่มีใครดูโทรศัพท์ตำแหน่งนี้อยู่แล้วนะครับเราไม่งัดลงไปอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น วิธีการนะครับที่ผมแนะนำคือให้ทำแบบนี้ เราคลายตัวนี้ออกก่อนนะครับปรับตัวนี้ให้มันลงสุดเลยนะครับให้มันยันกับคอตรงนี้เลยนะครับมันจะลงอีกไม่ได้แล้วนะครับหลังจากนั้นให้เราตั้งตัวนี้ขึ้นมานะครับเป็นตำแหน่งต่ำสุดที่เราจะใช้คือสร้าง limiter ให้มันนั่นเองนะครับ พอเราทำแบบนี้นะครับแล้วผมก็ไขแน่นนะ แบบนี้นะครับ อย่างนี้อ่ะ ไม่ว่าทีเนี้ยไม่ว่าจะตกหลุมยังไงนะครับโทรศัพท์มันจะไม่ลงไปกว่านี้ละเพราะมันลงได้แค่นี้นะครับตรงนี้มันสุดชนโคนแล้วนะครับเพราะว่าไอ้ตำแหน่งที่เอียงมากกว่านี้นะครับส่วนมากเราไม่ได้ใช้งานกันอยู่แล้วนะครับแนะนำให้ติดตั้งแบบนี้ดีกว่านะครับดูตรงนี้นะ เห็นไหมครับว่าผมจะดัดมันลงสุดแล้วเงยตัวนี้ขึ้นมาแทน นะครับให้มันอยู่ในองศาแบบนี้ขึ้นไปนะครับแล้วตัวนี้ลงสุดทีนี้ตกหลุมยังไงมันก็ไม่พับลงแล้ว นะครับ ก็จะแก้ปัญหานั้นได้ระดับหนึ่งแต่ว่ามันพับขึ้นได้นะครับเวลาเราจะขึ้นเช่นแบบว่าอ่ะอ่าเราอาจจะต่ำสุดที่ตำแหน่งนี้นะครับแต่ว่า แต่ว่าบางครั้งอ่ะ เราอาจจะ เงยอ่ะเราก็ยังเงยได้นะครับแบบนี้นะซึ่งตำแหน่งต่ำสุดของแต่ละคนไม่เหมือนกันลองปรับตั้งดูนะครับไม่ต้องตามผมไปเป๊ะก็ได้นะฮะ แต่ให้ปรับไว้แบบนี้นะครับเพื่อเวลาสั่นมันจะได้ไม่หล่นไม่เอียงลงมาแบบพับหน้าคว่ำลงมาแบบนี้นะครับมันจะได้แค่นี้สุดนะครับเป็นการสร้างแบบตำแหน่งสุดท้ายของมันไว้นั่นเองนะครับ limiter อันนี้คือวิธีการแรกนะครับที่พบเจอปัญหาแล้วก็แก้ไขนะครับในส่วนของอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของบอลนะครับตัวบอลเนี่ยที่หลายๆท่านนะครับ มีจำนวนสักเท่าที่ผมเจอลูกค้าบ่นเรื่องปัญหานี้มาไปประมาณ สิบยี่สิบ รายนะราวๆนี้นะครับจากจำนวน สามสี่ พันอันก็ ในส่วนของบอลรุ่นหลังเนี่ย เราจะฉีดมาให้มันแน่นขึ้นแล้วนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องบอลโยกนะครับที่แบบว่าเวลาล็อกแน่นแล้วมันไม่แน่นขยับไปขยับมาพอดีตัวนี้มันใหม่มันไม่เป็นนะครับ ก็สามารถส่งมาเคลมได้หรือจะมาเคลมเปลี่ยนหน้าร้านได้เลยครับสินค้าโมโตเทคมันมีประกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับแต่ ปัญหาส่วนหนึ่งนะครับก็จะเกิดจากผู้ใช้เองนะครับคือตัวบอลเนี่ยนะครับมันล็อกได้แน่นมากนะครับตอนมันใหม่ๆทีนี้ปัญหาคือเวลาเราล็อกแน่นแล้วนะครับหลายๆท่านเนี่ยเวลาจะปรับองศามันเนี่ยไม่คลายก่อนนะครับวิธีการปรับตั้งที่ถูกต้องคือพอเราล็อกแน่นเสร็จแล้วแบบนี้นะครับมันจะแน่นแหละเนี่ยนะครับใหม่ๆเนี่ยมันจะแน่นเลยแหละนะครับวิธีการปรับตั้งองศาในกรณีที่เราจะเปลี่ยนมุมเช่นจะปรับเป็นแนวนอนหรืออะไรเงี้ยเราต้องทำการคลายก่อนแบบนี้นะครับแล้วค่อยหมุนเลื่อนไปแล้วก็หมุนล็อกแบบนี้ นะครับทีนี้หลายๆท่านอาจจะแบบว่า ขี่ๆอยู่อาจจะไม่สะดวกคลายตัวนี้นะครับก็เอียงนิดนึงวะก็หมุนไปเลยอย่างนี้นะครับเราทำไปเรื่อยๆนะครับซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีนะครับด้วยความที่บอลมันหนีบแน่นมากนะครับ อ่าไอตัวข้างในเนี่ยมันก็จะสู้แรงมือเราไม่ได้หรอกเพราะที่สุดแล้วถ้าเราจะหมุนมันหมุนได้นะครับมันก็จะเกิดการบิดตัวเนื้อพลาสติกข้างในทำให้เกิดช่องว่างนะตรงเนี้ยตัวบอลนะครับตรงตัวบอลกับกับตัวตัวจอยเนี่ยนะครับ ทำให้มันเกิดช่องว่างนะครับทีนี้พอมันเกิดช่องว่างเวลาเราล็อกตัวนี้แน่นมันก็ยังขยับได้กุ๊กกักกุ๊กกักแต่ตัวนี้ไม่เป็นนะมันของใหม่นะครับซึ่งปัญหานี้นะครับแนะนำว่าเวลาปรับตั้งนะครับเพื่อป้องกันการเกิดปัญหานี้ทุกครั้งที่ปรับตั้งนะครับถ้าเป็นไปได้ให้ทำการคลายก่อนแล้วค่อยหมุนนะครับเสร็จแล้วก็หมุนล็อก แต่ที่สุดแล้วนะครับถ้าพบเจอปัญหานี้นะครับไม่ว่าจะทำเองนะครับหรือว่าจะเกิดจาก อุปกรณ์ที่เป็น error นะครับ เอามาเปลี่ยนที่ร้านได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ทั้งตัวนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงโมโตสินค้าโมโตเทคนะครับ มีประกันทุกชิ้นนะครับสบายใจได้ นะฮะอันนี้คือผมก็ทำเป็นแบบเหมือนกับเป็นแจ้งเตือนไว้แล้วกันนะครับว่าอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยเท่าที่ผมเจอมามันจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงฮะใน generation ต่อไปเราพยายามจะปรับแก้ไปเรื่อยๆเพื่อให้ปัญหาเหล่านี้ ที่เป็น feedback มาจากลูกค้าเนี่ยพยายามจะปรับแก้ให้มันได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับแต่ในขณะนี้นะครับก็ยังไม่ต้องเป็นไรนะครับเพราะในขณะนี้เราก็ยังมีประกันอยู่นะครับในกรณีที่พบเจอปัญหาก็นำสินค้ามาตรวจสอบแล้วเคลมได้เลยนะครับในกรณีที่มันชำรุดนะทุกชิ้นส่วนเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัว bracket หรือตัว mounting นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอ็ม ที เอ ศูนย์ หนึ่ง เอ็ม ที เอ ศูนย์ หนึ่ง Plus แล้วก็ เอ่อ เอ็ม ที พี ศูนย์หนึ่ง นะครับสามตัวนี้ที่เมาส์เป็นแบบ handlebar ตัวเล็กนะครับก็ถ้าพบเจอปัญหาก็ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับเรายินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ